เมืองหลิงอู่ด้านหลังภูเขาของสำนักหยงหวู่ ชื่อของข้าคือฉางฮวน และข้าเป็นศิษย์นิกายนอกระดับต่ำสุดของสำนักหยงหวู่ในสามสำนักใหญ่ของเมืองหลิงอู่ที่ตัวเล็กๆ น่าแปลกใจที่มู่หลงซีฮั่วสาวงามอันดับหนึ่งของสำนักหยงหวู่ขอให้ข้ามาพบกับนางเป็นการส่วนตัวที่ภูเขาด้านหลังสำนัก ข้าไม่รู้ว่านางจะเสียสติไปแล้วหรือเปล่า หรือไม่ก็มีแผนการบางอย่าง เพื่อให้รู้ข้อเท็จจริงข้าก็เลยลองมา หยุด จ้านปิง หนึ่งในสี่ตระกูลหลักในเมืองหลิงอู่ เขาเป็นศิษย์ของสำนักหยงหวู่และเข้าร่วมเพียง3 ปี เขาก็ได้กลายเป็นศิษย์ฝ่ายในได้ จ้านปิงงั้นรึ ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ มู่หลงซีฮั่วเป็นคู่หมั้นของจ้านหยาง อัจฉริยะอันดับหนึ่งของตระกูลจ้าน ถือว่ามู่หลงซีหัวเป็นพี่สะใภ้ของจ้านปิงในอนาคต ถ้าหากคนในตระกูลจ้านรู้ว่าข้ามาที่นี่เพื่อพบกับมู่หลงซีฮั่ว พวกเขาคงไม่มีทางยอมให้เจอง่ายๆหรอก ไอ้หนู ส่งของมา หือ ดูเหมือนว่าจ้านปิงจะไม่รู้เรื่องมู่หลงซีฮั่วว่านางนัดเจอข้าตามลำพัง ส่งของอะไรงั้นรึศิษย์พี่จ้านปิง ข้าไม่เข้าใจที่ท่านพูด ไม่ต้องมากลบเกลื่อน วันนี้เจ้าอยู่ที่ภูเขาด้านหลังสำนัก และเจ้าได้รับหญ้าวิญญาณเสินหนง สมุนไพรวิเศษที่ไม่มีใครเคยเห็นสักครั้งในรอบร้อยปี ข้าเคยเห็นหญ้าวิญญาณเสินหนงมาก่อน ต้องรอให้มันสุกถึงจะเก็บได้ แต่เจ้าดันไปที่นั่นก่อนข้า หญ้าวิญญาณเสินหนงนี้หายากมาก มันต้องใช้เวลาหลายร้อยปีในการงอกและเจริญเติบโต เมื่อมันเติบโตเต็มที่และผลิดอก มันจะมีค่ามาก หากมันถูกใช้เพื่อปรับแต่งเม็ดยา มันจะเพิ่มสรรพคุณทางยามหาศาล เจ้าจ้านปิงนี้แค่โลภอยากได้หญ้าวิญญาณเสินหนง และเพียงบังเอิญที่ไล่ตามข้ามาทัน ไม่มีแผนการอันใด จะเอายังไง ไม่คิดจะให้งั้นรึ ไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาสินะ ในเมื่อเจ้าไม่คิดจะให้หญ้าเสินหนง งั้นเจ้าก็ต้องตายอยู่ที่นี่ ขโมยหญ้าวิญญาณของคนอื่น และยังต้องการฆ่าคนเพื่อปิดปากอีก ช่างชั่วร้ายจริงๆ งั้นข้าก็ไม่ต้องแสดงความเมตตาเหมือนกัน ข้าบอกว่าศิษย์พี่จ้านปิง มันก็แค่ศิษย์นอกต้อยต่ำ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีพลังปราณทรงพลังเช่นนี้ เป็นไปได้อย่างไร เดิมทีข้าก็ไม่ต้องการมีความขัดแย้งกับตระกูลจ้าน แต่เจ้าบีบบังคับเกินไป ก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน เจ้าเด็กนี่ซ่อนความสามารถเอาไว้ ข้าคงเอาชนะเขาไม่ได้ ศิษย์น้องฉางหวน สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเพราะความตาบอดของข้าเอง ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าสัญญาจะไม่มาล่วงเกินเจ้าอีก ข้าค่อนข้างเชื่อคนตายมากกว่าคำพูดผายลมของเจ้า แค่นี้ก็เป็นอันจบเรื่อง ยอมรับชะตากรรมซะเถอะ นี่มัน ที่แท้ก็เป็นแหวนเก็บของ ต้องลองดูว่าในแหวนเก็บของมีอะไรเก็บไว้อยู่ มีผนึกหินวิญญาณหลายร้อยชิ้น ผนึกหินวิญญาณเป็นหินที่ผนึกพลังวิญญาณเอาไว้ ผู้ฝึกตนสามารถดูดซับพลังวิญญาณเพื่อฝึกได้ และที่สำคัญกว่านั้น ผนึกหินวิญญาณเป็นสกุลเงินที่ใช้ในเมืองหลิงอู่และสามารถซื้อสมบัติล้ำค่าก็ได้ นอกจากนี้ยังมีเคล็ดวิชาต่อสู้ระดับสูง ซึ่งเป็นความฝันของศิษย์นิกายฝ่ายนอกทั่วไป ถ้าข้าได้ฝึกฝน พลังการต่อสู้ของข้าจะต้องก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วแน่ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจ้านปิง ลูกหลานตระกูลจ้านที่มีภูมิหลังร่ำรวยเช่นนี้ แค่เงินใช้ในชีวิตประจำวันของมันก็เพียงพอให้ข้าใช้จ่ายไปได้หลายปี การได้ของมีค่ามาง่าย แต่ก็ลืมผลของการฆ่าคนไป จ้านปิงถูกฆ่าตาย หากข่าวลือแพร่กระจายไปถึงหูตระกูลจ้าน ข้าถูกพวกมันฆ่าตายเหมือนบี้มดแน่ งั้นก็มีแต่ต้องทำลายศพซะ บ้าเอ๊ย การต่อสู้ตะกี้เคลื่อนไหวมากเกินไป จนดึงดูดนางมาที่นี่ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าข้าทำ ฉางฮวน นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมเจ้าถึงได้รับบาดเจ็บ ตะกี้ข้าเจอคนบ้า แล้วเจ้าต้องการพบข้าเพราะเรื่องอะไร หากมันไม่ใช่เพราะเจ้ามาผิดเวลาหรอกหรือ ไม่อย่างนั้นข้าก็ไม่ต้องมาทำร้ายตัวเองจนบาดเจ็บเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่าข้ามองผิด แต่ว่าแผ่นหลังของคนผู้นั้นช่างคล้ายกับฉางฮวนยิ่งนัก ในตอนนั้นข้าบังเอิญเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ฆ่าแรดเฝ้าจันทร์สัตว์อสูรวิญญาณระดับสองด้วยหมัดเดียว ยิ่งไปกว่านั้นชายหนุ่มคนนี้มีพลังเพียงขั้นเก้าของระดับแดนพลังวิญญาณ แล้วเขาจะไปสู้ข้ามระดับได้อย่างไร เจ้าแรดเฝ้าพระจันทร์นั่นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ผู้ฝึกตนระดับแดนพลังวิญญาณขั้นเก้าจะจัดการได้ ต้องพิสูจน์เขาดู แม่นางมู่หรง ท่านคงไม่ได้ชอบคางคกแบบข้าหรอกใช่ไหม เอ๋ ข้าแค่ล้อเล่นเท่านั้น เจ้าคงไม่เอาข้าตายหรอกใช่ไหม นางต้องการทำอะไรกันแน่ เอ่อ <coughs> เจ้า ต้องการอะไรกันแน่